ว่าไงที่นั่งๆอยู่เนี่ยทั้งหลายนั่งๆอยู่เนี่ยเห็นหน้าหลวงปู่กันทุกคนหรือยัง
ค่ะ
ที่นั่งๆอยู่เนี่ยเห็นหน้าหลวงปู่กันอยู่ทุกคนหรือยัง
ค่ะ ค่ะกราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ ตอนนี้พวกเราชาวชมรเชียงใหม่ค่ะ ชาวชุมชนภูผาแม่น้ำแล้วก็ญาติธรรมก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
อ้าว ยิ้มดีอย่างนี้แหละวันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ตามโลกที่มันหมุน ดวงอาทิตย์หมุนกาแล็กซี่หมุนเดินเคลื่อนที่ไปมาจนมาถึงณลมหายใจเฮือกนี้นะ พอลมหายใจเฮือกนี้เราเป็นผู้เป็นคนแต่ละคนแต่ละคน ก็มีความรับรู้ในความรู้สึกของตนของตน นะรู้แล้วเราก็เรียนรู้อาการของจิตคือเวทนานี่สำคัญความรู้สึกของเรานะ ว่าอาการของความรู้สึกของเราแต่ละวันแต่ละเวลาอาจเรียนรู้มันจริงๆเลยมันสำคัญมากเลย ถ้าเรียนรู้อาการของเวทนาหรือความรู้สึกของคนของตัวเราเองนี่แหละ เรียนไม่รู้วันนี้แล้วก็แยกแยะวิจัยวิจารณ์อ่านไม่ออกว่าอย่างนี้เรียกว่าสุข อย่างนี้เรียกว่าทุกข์แบบโลกีนะ เราก็ต้องรู้ทางโลกีก่อน อย่างนี้เป็นสุขโลกีได้เงินมาก็สุขได้เข้าของที่ชอบใจพอใจสุข ได้สัมผัสสิ่งที่กำหนดรู้ว่าเราชอบอย่างนี้เราพอใจอย่างนี้เป็นอุปทานไว้ สุข ได้อะไรอะไรมาสุข เราก็รู้ว่าอย่างนั้นมันเป็นการบำเรอกิเลส จนกระทั่งเราได้เรียน เราได้เรียนรู้เราได้ชัดเจนว่าโอ้บำเรอกิเลสอย่างนี้รู้อยู่ไม่จบสิ้น ไม่รู้ไปกี่ร้อยกี่ล้าน กับ จมอยู่กับสุขสุขทุกข์ทุกข์ไม่ได้สมใจก็ทุกข์ได้สมใจก็สุขสุขสุขทุกข์ทุกข์ทุกข์สุขสุขโอ้ย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่รู้จักหยุดจักหย่อน จนมาเกิดภูมิปัญญารู้ว่าไอ้พวกนี้มันของหลอกเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวมีเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวมีแล้วก็เปลี่ยนไปมีก็เปลี่ยนไป ไม่เห็นมันเที่ยงไม่เห็นมันมีตัวแท้ตัวจริงอยู่ที่ไหน จนเราบอกโอ้มันต้องไปวิ่งกับมันแล้วมันต้องไปวิ่งไล่มันแล้วไอ้พวกเนี้ย สุขๆทุกข์ๆนี่ รู้ความจริงตามความเป็นจริงของสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เท่านั้นเองไม่ต้องมีอารมณ์สองคืออารมณ์ว่ามันชอบหรือไม่ชอบ สุขหรือไม่สุขทุกข์หรือไม่ทุกข์ กลางๆสามารถเรียนรู้จนชัดเจนแล้วเราก็ฝึกฝนมาตามลำดับตั้งแต่ของที่รู้ยาก จนกระทั่งรู้ง่าย จนกระทั่งตั้งแต่ของหยาบหยาบใหญ่ๆสัมผัสรู้ชัดเจนแล้วจนกระทั่งมัน หมดอาการหมดอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับของหยาบนั้นๆของหยาบนั้นๆเราก็สัมผัสอยู่มีอยู่ในโลก อย่างของหยาบของใหญ่จะเป็นเงินก้อนโตจะเป็น ทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องเรือนชานอะไรอะไรก็แล้วแต่ ที่มันมีสมบัติโลกในโลกเราสัมผัสสัมพันธ์รู้กันหมด เราก็ได้แค่อาศัยดินน้ำไฟลมอาศัยเพชรนิลจินดาเข้าของเงินทองบ้านช่องเรือนชาน เสื้อผ้าหน้าแพรแม้แต่อาหาร กวลิงกราหารที่กินก็ไปยังขันเลี้ยงขันเอาไว้ให้มันอยู่ได้ มันก็มีรูปมีรสมีกลิ่นมีเสียงมีสัมผัสของมันต่างๆเราก็ใจหมดจนกระทั่งเราไม่ได้ติดยึดในสิ่งที่เป็น ท่านเรียกว่าพยัญชนะ เป็นสิ่งที่เป็นเกิดเคียงข้างด้วยอวิชชา จนไม่มีอวิชชาจนไม่มีสิ่งที่เกิดเคียงข้างนั้นจริงๆสัมผัสก็รู้ความเป็นจริงตามความเป็นจริงอย่างเดียวธรรมะเดียว ไม่มีอารมณ์แฝงไม่มีอารมณ์ที่สุขทุกข์ชอบไม่ชอบ อะไรที่มันแฝงซ้อน รู้เป็นธรรมะหนึ่งเอกคตาอย่างชัดเจนสมบูรณ์แบบอย่างแข็งแรง ท่วนตัวชัดเจนแล้วก็รู้ว่าคนที่หลงอยู่ ยังติดยึดอยู่ยังอุปทานอยู่เขาก็สุขก็ทุกข์อยู่ เราไม่สุขไม่ทุกข์แล้วก็เห็นสงสารของเขา เห็นอาการของเวทนาของเขา เราก็ช่วยกันแนะนำให้ ทำให้เป็น เรียนให้รู้เหมือนอย่างที่เราได้รู้ ทำให้มันหลุดพ้นทำให้มันขาดออกหมดไปในจิตเราเหมือนกับเราที่เราทำของเรา มันก็ช่วยกันอย่างนี้มาตลอดนะ พวกเราก็ได้มาตามลำดับมากบ้างน้อยบ้างมาลดมาลดมาลดมา จนกระทั่งมีผู้ได้หมด เดี๋ยวนี้อาตมา เชื่อมั่นว่าพวกเรามีอรหันต์ มีผู้ที่บรรลุสูงสุดในกิเลส ขั้นที่เรียกว่าอาสวะขั้นหนึ่ง คือขั้นที่สามของจิตขั้นลึกสุดที่สาม มันยังมีที่ลึกๆก็ไปหาเป็นอนุสัยอีกก็ค่อยว่ากัน แต่ขั้นอาสวะหมดแล้ว เหลือที่อนุสัยเนี่ยมันไม่มีทางที่จะกระเตื้องขึ้นมาอีกเด็ดขาดเลย อาการกิเลสพวกนั้นไม่มีทางเจริญไม่มีทางจะโงหัวขึ้นมาได้มีแต่จะ ถ้าไม่ล้างมันเสร็จสิ้นอาสวะมันก็จะมีแต่ทางเสื่อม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 ชรตาชรตาไปสุดท้ายก็หมด นะ เพราะฉะนั้นการศึกษาจากความรู้ที่พระเจ้าท่าน ทรงตรัสรู้และเอามาสอนไว้และอาตมาก็เอามาให้พวกเราได้ทำได้เห็นจริง ผลประโยชน์ได้ที่ตนคือไม่ต้อง มีธรรมะสองมีแต่ธรรมะเดียว หนึ่งเท่านั้นไม่ต้องพะวักพะวนอะไรเลยอีกต่อไป พลังงานที่เหลือเราก็จึงเอามาใช้งาน สอนผู้อื่นทำงานให้แก่ผู้อื่นสร้างสรรค์ให้แก่ผู้อื่นช่วยผู้อื่นไป ยังเห็นดีว่าเราควรช่วยผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นเพราะน่าสงสารน่าเวทนาเราก็ทำอย่างโพธิสัตว์นี่เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกช่วยคนไปเท่าที่ จนกว่าเราจะพอ เอาละเลิกแล้วจบแล้วให้คนอื่นส่งทอดให้คนอื่นช่วยคนต่อไปก็แล้วกันเราจบเสียทีอรหันต์ผู้นั้นท่านก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารไป แต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์ นะแล้วแต่ว่าผู้ที่จะ มีกระใจ จะทำได้นานนานเท่าไหร่ก็ทำไปอย่างอาตมานี่ยังมีกระใจที่จะทำอยู่ก็ทำไป พยายามภาคเพียรพัฒนาไป ช่วยคนไปเรื่อยๆพวกเราก็มีปัญญามีภูมิมีความเข้าใจรับได้ทำได้มีผล ช่วยตนรอด ตนหลุดพ้นตนหมดทุกข์หมดลำบากหมดโทษหมดภัยมีแต่ประโยชน์คุณค่าต่อผู้อื่นเท่านั้น ก็ช่วยผู้อื่นต่อไปอย่างนี้แหละสังคมประเทศชาติ ซึ่งอาตมาก็ยังหวังว่าในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีคนประเสริฐหรือคนวิเศษ คนที่เป็นอุตระ เป็นคนที่มีอาริยธรรม ที่เป็นโลกุตรธรรมอย่างที่ เราขานชื่อใช้บัญญัติพยัญชนะอะไรเรียกมันก็เรียกไป แล้วเราก็ไม่สงสัยไม่สับสนอะไรแล้ว แล้วทำได้มันก็เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติไป จะเป็นตัวอย่างให้แก่มนุษย์ในโลกซึ่งน่าสงสารเขายังไม่เป็นอเทวนิยมเขายังไม่เป็นพุทธ เขายังไม่ได้เคยรับรู้รับเรียนว่าสิ่งที่ลึกซึ้งวิเศษสุดในเรื่องของธาตุอันละเอียดละอออันละเอียดละออ ที่เล็กที่น้อยที่สุดคือธาตุจิตมโนวิญญาณเนี่ย เราก็พยายามช่วยกันนะ ซึ่งก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะยังไม่ตาย หลายคนก็แก่แล้วก็โสมๆสุดๆมากแล้วก็ยังไม่ยอมตาย อย่างโยมปราณีเนี่ยก็ยังนั่ง <laughs> มาโชว์รูปโชว์ร่างโชว์หน้าโชว์ตาให้เห็นอยู่ ก็ช่วยกันไป ภาคเพียรกันไป จนกว่าเราจะได้ที่สุด เมื่อได้ที่สุดแล้วก็ช่วยผู้อื่นต่อแล้วเรายิ่งจะได้รู้สิ่งที่มันหลากหลาย ที่เราเองเราไม่เคยเป็นไม่เคยมีของผู้อื่นเป็นผู้อื่นมีแต่เราไม่เคยเป็นไม่เคยมีนะ อย่างอาตมาเนี่ย ของตัวเองเป็นตัวเองมีไม่มีความสงสัยหรอก มันก็เรียนรู้ของคนอื่นที่เราอย่างนี้เราไม่เคยเป็นเนาะอย่างนี้เราไม่เคยเป็นเนาะเขาก็ไปยึดอย่างนี้เขาก็ไปเป็นอย่างนี้อะไรเนี่ยเราก็ มันอย่างนี้ก็เป็นไปได้เนาะคิดอย่างนี้ก็คิดได้ไปยึดอย่างนี้ก็ยึดได้อะไรเนี่ยเราก็จะรู้ไปเรื่อยๆ ตามที่เราเองเราไม่เป็นเราไม่มีเราไม่เคยเป็นไม่เคยมีเราก็หมดแล้วด้วย แต่คนอื่นเขายังเป็นยังมีหลากหลายแตกต่างกันไปอีกสารพัด นับไม่ถ้วนเลย นะเราก็ช่วยคนเหล่านั้นแหละนะเกื้อกูลกันไปฝากเพียงกันไปมันก็เป็นการกอบกู้มนุษย์โลก ช่วยเหลือมนุษย์โลก เราจะยุบ ชมรเชียงใหม่นี้ไหมล่ะ เราจะยุบชมรเชียงใหม่นี่ไหม
พระท่านถามว่าจะยุบชมรเชียงใหม่ไหม
โอ้ พ่อครู ตอนนี้พวกเราก็ร่วมกันมาเสียสละค่ะเป็นสถานที่บำเพ็ญของพวกเราค่ะพ่อครู
<laughs> ก็ไม่มีใครคิดว่าจะยุบแน่นอนใช่ไหมเพราะมันไม่ได้ หรือบากก็แรงหรือมันไม่ได้ เห็นว่าเอ้ยมันต้องน่ายุบแล้วไม่ใช่แน่นอนมันมีแต่น่าจะต้องพยายามพัฒนาให้เจริญให้ดียิ่งขึ้นให้เป็นประโยชน์คุณค่าต่อมวลมนุษยชาติยิ่งยิ่งขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เราก็นี่แหละนะมันเป็นภาวะจริงเป็นสิ่งจริงที่ทุกคนเห็นรู้ร่วมกันเข้าใจกันจริงๆเลยเพราะฉะนั้นพลังงานที่มันเป็นสัจจะความจริงอย่างนี้ นะผู้รู้ผู้มีญาณปัญญามีภูมิธรรมที่รู้แจ้งเห็นจริงอย่างนี้ เราก็ช่วยกันทำไปจนกว่าเราจะตายตายแล้วยังพอใจที่จะมาช่วยมนุษยชาติอีกเราก็เกิดมา ไม่มีต้องห่วงหรอกหลวงปู่เนี่ยยังไม่ยอม หยุดโพธิสัตวภูมิเกิดมาเจอกันอีกเจอกันอีกเจอกันอีกช่วยกันอีกต่อไปอีกช่วยกันไปจนกว่าจะ ตายกันไปข้างจากกันไปข้างนั่นแหละด้วยปรินิพพานเป็นปริโยสาร
ทางนนท์จะรายงานอ่านรายงานให้พระท่านฟังครับ
ค่ะ
ท่านว่าจะรายงานจะอ่านรายงานได้ฟังก็เชิญ
ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปก็จะขออนุญาตค่ะอ่านรายงานความเคลื่อนไหว
อ้าว
ค่ะด้วยค่ะ อ่านรายงานความเคลื่อนไหวในรอบ1 ปีค่ะของชมรมมังสวิรัติ คือตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2560 ค่ะ
อ๋อ
ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่หรือชมรเชียงใหม่ได้เปิดมาตั้งแต่ปี 2535 ถึง 2560 วันนี้จึงเป็นวันครบรอบคล้ายวันแก่ 25 ปีของชมรเชียงใหม่ค่ะ
โอ้25 ปีเนาะ รอบหนึ่งของอะไรเขาเรียกอะไร
ค่ะ
Silver อะ ใช่ไหม silver อ่ะ อ้าว
แล้วก็ชมรเชียงใหม่ได้รณรงค์ต่อเนื่องเรื่องการงดใช้ถุงพลาสติกใส่อาหารและถุงพลาสติกหูหิ้วสำหรับ ใส่ของค่ะซึ่งทำได้ 100% มาแล้ว 7 ปีค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่ปี 2553 ค่ะ
อืมโอ้ อ้าว
ส่วนถุงพลาสติกบรรจุอาหารได้งดใช้มานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ ส่วนด้านอาหารของชมรเชียงใหม่ ท่านสมาชิกขอร่วมบุญเหมาแจกอาหารในแต่ละแผนก ตั้งแต่ 5 บาทจนถึง 10,000 บาท
อืม
ทำให้เกิดกระแสแบ่งปันอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม
นโยบายที่ร้านไม่ได้เน้นทำอาหารที่ความอร่อยเป็นหลัก
อ่า
แต่เน้นสุขภาพค่ะ
อ่า
คุณภาพ เช่น ได้ใช้น้ำมันมะพร้าวและพืชผักไร้สารพิษในการทำอาหารได้ 100% ค่ะ
อืม
รสชาติก็พอใช้ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ ส่วนใหญ่ท่านสมาชิกให้ความสนใจดื่มน้ำสมุนไพรและน้ำผักผลไม้ไร้สารพิษปั่นกันมากค่ะ
อืม
สมาชิกที่มาทานมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างศาสนามารับบริการ และยังคงเน้นวัฒนธรรมเรื่องการบริการตนเอง โดยท่านสมาชิกช่วยกันเช็ดโต๊ะ เก็บเก้าอี้ แล้วก็ล้างภาชนะด้วยตนเองค่ะ แล้วก็ชมรเชียงใหม่ได้จำหน่ายข้าวสารในราคาเท่าทุนทุกๆวันเลยค่ะ ตามแนวนโยบายของพ่อครูที่ว่า
อืม
ข้าวไม่ใช่สินค้า
อืม
ข้าวคืออาหารต้องแบ่งปันกันกิน
อืม
ทำมาได้3แล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่ปี
อืม
2557 และจำหน่ายสินค้าโครงการหลวงหรือดอยคำค่ะ ในราคาเท่าทุน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งเป็นการส่งเสริมอาชีพที่สุจริตแก่ชาวเขาด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ทุกๆวันพระค่ะ จำหน่ายสินค้าในราคาเท่าทุน เริ่มตั้งแต่ปี 2557 ถึงปัจจุบันก็ทำมาได้ 3 ปีแล้วค่ะ
อืม
ส่วนสขจ.เชียงใหม่ก็มีการบริการทั้งแจกฟรีและจำหน่ายสินค้าในราคาเริ่มต้นที่ 1 บาทค่ะ
อืม
ที่ผ่านมาชมรเชียงใหม่สนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน หรือพลังงานทางเลือก ด้วยการติดแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 36 แผง ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด
อืม
แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม
ชมรเชียงใหม่ยังคงมีญาติธรรมผู้อายุยาวมาช่วยกันปอกเศษเด็ดผัก และยังมีกลุ่มคนหนุ่มสาวและเด็กๆ มาสืบสานงานต่อจากกลุ่มคนรุ่นบุกเบิก รวมอาสาสมัครประมาณ 30 ชีวิตต่อวันค่ะ ทุกวันหลังจากร้านก็จะมีการสรุปบทเรียนและหาแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
อืม
ปัจจุบันมีการบริหารงานโดยคณะผู้บริหารงานค่ะ
อืม
ดิฉันพุทธิมไพรชวนนทกิจอายุ 42 ปี เป็นตัวแทนผู้ประสานงาน โดยมีท่านสมณะ ลุงป้าน้าอา ผู้ใหญ่ในชุมชนและนอกชุมชน คอยให้กำลังใจและให้คำแนะนำตักเตือนอยู่เสมอๆอย่างอบอุ่นค่ะ
อืม
ค่ะ การดำเนินการกิจการทุกวันนี้ สามารถพิสูจน์พาณิชย์บุญนิยม 4 ระดับว่าเป็นจริง
อืม
คือ 1. ขายต่ำกว่าท้องตลาด 2. ขายเท่าทุน
อืม
ขายต่ำกว่าทุนค่ะ
อืม
และระดับ แจกฟรี โดยเฉพาะบุญนิยมระดับที่ 4 คือแจกฟรีหรือ0 บาทก็ทานได้
อืม
เราได้ทำมาแล้วประมาณ 11 ปีค่ะ
โอ้
ตั้งแต่ปี 549 ค่ะ จนถึงปัจจุบันค่ะ
อ่า ทำให้เป็นถึง110 ปีหรือ210 ปีหรือ1,101 ปีไปเลย
ค่ะ จะพยายามค่ะพ่อครู
<laughs>
ก็ในวันนี้นะคะ ก็เป็นวันครบรอบ 25 ปีค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็มีทั้งท่านสมณะค่ะญาติธรรม ชาวชุมชนค่ะ น้องๆสมาสิกขาค่ะ แล้วก็มีท่านสมาชิกมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ ขณะนี้พวกเราก็
อ่า
รับฟังค่ะกันอย่างตั้งใจเลยค่ะพ่อครูจะมีคำแนะนำหรือคำสอนใดเพิ่มเติม ให้พวกเราในวันแก่ร้านอีกไหมคะกราบนิมนต์ค่ะ
ก็คงจะไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรอีกมั้งนะเพิ่มเติมกันอยู่เกือบจะทุกวินาทีนะ เพิ่มเติมกันอยู่ทุกวันทุกวันใครจะสนใจ หรือใครจะตั้งใจที่จะ เก็บเอา แล้วก็เอาไปปฏิบัติเอาไปเปรียบเทียบเอาไปตรวจสอบกับตนเองให้ได้ว่าอันนี้มันตรงกับของเรา เราก็ต้องรีบทำจัดการเนี่ยมันมีผล แล้วก็รู้มรรครู้ผลของเราได้จริงๆจริงๆจริงๆก็เป็นการบรรลุธรรมเป็นการสำเร็จผล ซึ่งมันเป็นนามธรรมมันเป็นสิ่งที่รู้ไม่ง่ายยาก แต่พระเจ้าท่านตรัสรู้แล้วเอามาสอนพวกเราเราก็ได้สิ่งจริงอันนี้ มวลมนุษยชาติ ถ้าได้อันที่เราพากันทำเนี่ย ทั้งโลก จะสบายนะเพราะงั้นเราเห็นจริงรู้จริงได้ก่อนแล้ว เราก็ทำเป็นตัวอย่างเขาเพื่อยืนยัน จะได้ยืนยัน อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรอ้างอิงได้ นะยืนยันได้ ให้มาพิสูจน์ได้ นะให้มาจับเท็จ ให้มารู้ว่านี่มันของจริงไม่ใช่ของปลอม และเป็นสิ่งจริงที่สังคมมนุษยชาติควรจะเป็นควรจะมีควรจะได้อย่างแท้จริง อ้าวก็ตั้งอกตั้งใจภาคเพียรกันก็ขอขอบคุณนะที่พวกเรา มีใจ นะ มีพลังสามารถที่จะแหวกพลังสนามแม่เหล็กของโลกีเขาเนี่ยโอ้โหมันแรงมันหนักมันจัดจ้านมากเลยในโลกนี้ขณะนี้ แต่พวกเราก็ยังอุตส่าห์ ออกมาทวนกระแสของโลกีเขาออกมาได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหอาตมาไม่รู้จะ ขอบคุณต่อสัจธรรม ขอบคุณต่อพระพุทธเจ้าที่ท่านเอามาให้พวกเราพิสูจน์แล้วพวกเราก็สามารถทำได้ ถึงขนาดนี้เนี่ย ก็อนุโมทนาสาธุอย่างยิ่ง ขอให้กำลังใจทุกคน นะภาคเพียรปฏิบัติและก็ให้ได้รับผลประโยชน์ จากธรรมะอันประเสริฐนี้กันทั่วตัวทุกคนให้เต็มบริบูรณ์จนสามารถช่วยผู้อื่นได้อย่างเต็มที่เถิดเถิด
ค่ะสาธุค่ะ กราบขอบพระคุณพระครูมากค พวกเราชาวชมรเชียงใหม่ก็จะน้อมนำคำสอนของพ่อครูค่ะ ไปปฏิบัติเพื่อให้บรรลุที่ตนแล้วก็จะได้ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติด้วยกราบขอบพระคุณค่ะ
อ้าวสาธุ